โครงการช้อป หย่อนภาษีรับต้นปีได้กลับมาอีกครั้ง จากที่รัฐบาลได้มีโครงการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกใจสายช้อปปิ้งอย่างเรา กับโครงการ Easy e-Receipt 2.0 ซึ่งโครงการของปีนี้จะแตกต่างจากโครงการ Easy e-Receipt ของปี2567โดยปีที่แล้วเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สามารถจับจ่ายซื้อสินค้าและบริการตามเงื่อนไขที่ได้จ่ายจริง แต่ไม่เกิน4,000 บาท สินค้าและบริการอื่นๆในรูปแบบใดก็ได้ที่เข้าเงื่อนไขกับมาตรการที่กำหนดไว้แต่ในปี2567นี้จะมาในรูปแบบของการซื้อสินค้าที่ได้จ่ายจริงสูงสุดสุดบาทโดยมีเงื่อนไขคือต้องใช้จ่ายกับราคาทั่วไป และซื้อสินค้าในวิสาหกิจชุมชน หรือ OTOP ด้วย โครงการ Easy e-Receipt ของปี2567คือโครงการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ซึ่งเป็นมาตรการขยายผลจากมาตรการเดิม Easy e-Receipt เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศในปี2567โดยผู้เสียภาษีเงินในบุคคลธรรมดาสามารถจับจ่ายซื้อสินค้าและบริการตามเงื่อนไขที่ได้จ่ายจริงสูงสุดฟุจะเซ็ตบาทสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ โดยใช้หลักฐานเป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์และใบรับอิเล็กทรอนิกส์คือ e-Tax Invoice และ e-Receipt ของกรมสรรพากรเท่านั้น โดยโครงการ Easy e-Receipt จะเริ่มวันที่10 มกราคม2567กุมภาพันธ์2567เท่านั้น e-Tax Invoice และ e-Receipt คือใบกำกับภาษี e-Tax และใบรับที่ได้มีการจัดทำข้อความขึ้นเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์และได้ลงลายมือชื่อโดยใช้ใบรับรอง Electronic Certificate ทั้งนี้ ผู้ออก e-Tax Invoice หรือ e-Receipt ต้องได้รับอนุมัติจากกรมสรรพากรให้ออกได้ สำหรับโครงการ Easy e-Receipt ผู้ที่สามารถร่วมโครงการนี้ได้จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่เสียภาษีเงินในบุคคลธรรมดาเท่านั้นปี2567แต่ไม่รวมห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลรับสิทธิ์มกราคมก็ดุเฉยๆต่อสายกุมภาพันธ์สักพอได้จะพอดุพันโดยต้องใช้จ่ายตามเงื่อนไขกับร้านค้าหรือบริการที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น เงื่อนไขการใช้จ่ายจะไม่เหมือนกับปีที่แล้ว โดยในปีนี้จะมีเงื่อนไขการช้อปลดหย่อนภาษีดังต่อไปนี้ ค่าใช้จ่ายในร้านค้าทั่วไป ซื้อสินค้าหรือรับบริการจากผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือจากผู้มิได้เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหากลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน39 บาท ค่าใช้จ่ายในวิสาหกิจชุมชนหรือร้านค้าโอท็อปสามารถซื้อสินค้าหรือบริการที่หักลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน29 บาทในกรณีที่ใช้จ่ายตามเงื่อนไข ดังนี้ ซื้อสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนแล้วซื้อสินค้าหรือรับบริการจากวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร E-Tax Invoice และ e-Receipt จากวิสาหกิจเพื่อสังคมที่จดทะเบียนต่อสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม ทั้งนี้ค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการตามขอรวมถึงค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการตามขอช่วยเช่นซื้อสินค้าโอท็อปปีมีตามบ้านขอ รวมถึงค่าซื้อสินค้าโอท็อปปีตามต่างขอ